เวลาได้เจอกับเพื่อนๆนะครับ ในกลุ่มที่เป็นเทรดเดอร์ด้วยกันเนี่ยครับ ก็จะมีบางประเด็นที่มาคุยกันว่าสังคมของ Community Trader เนี่ย มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็มีหลายๆมุมมองหลายๆความคิดนะครับ ส่วนมุมมองส่วนตัวของผมเองแล้วเนี่ย ผมอยากจะเปรียบเทียบงี้ว่า เมื่อเหมือนเราอยากขับรถเป็นนะครับเราอยากขับรถเป็น เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ใช่ไหมครับว่าการขับรถทำยังไงสตาร์ทเครื่องเป็นยังไงเข้าเกียร์เป็นยังไงนะครับอันดับหนึ่งเมื่อเรารู้แล้วเนี่ย เราก็ต้องมีผู้ที่มีความรู้นะครับผู้ที่มีความสามารถกว่าเราเนี่ยมาสอนให้เราสามารถขับรถเป็นขับรถได้ถูกต้องไหมครับอ่าก็เช่นเดียวกันกับ อ่า Community Trader นะครับเมื่อคุณอยากเทรด Forex เป็นหรืออยากเทรดสินทรัพย์อื่นเป็นเนี่ยคุณก็ต้องศึกษาหาความรู้นะครับตั้งแต่เบื้องต้น จนสามารถที่จะเทรดได้นะครับก็เช่นเดียวกัน นะครับเหมือน กลุ่ม Community เนี่ย มันไม่ใช่แค่ เทรดอย่างเดียวนะครับเขาสามารถให้ความรู้เหมือนกลุ่มของผมเนี่ยจะเป็นช่วงเช้าเนี่ยจะมีการ ข่าวประกาศข่าวเศรษฐกิจต่างๆประกาศตัวเลขเศรษฐกิจต่างที่เป็นปัจจัยนะครับส่งผลบวกส่งผลลบ กับสินทรัพย์ที่เราจะเทรดนะครับตรงนี้แล้วก็มีการวิเคราะห์กราฟให้เราได้รู้นะครับว่า วันนี้ทิศทางเป็นอย่างไรนะครับและมีหลายๆโค้ชมาหมุนเวียนให้ความรู้ตรงนี้นะครับ เมื่อเราสามารถที่จะ ออกออเดอร์เองได้นะครับเหมือนผมเนี่ยช่วงแรกก็ศึกษาความรู้แต่ถ้ามาสามารถออกออเดอร์เองได้นะครับเพราะว่า เวลาว่างของแต่ละคนเนี่ยไม่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ ที่เรามีกลุ่มกลุ่ม community เนี่ยเพื่อว่าบางครั้งออเดอร์ที่เราออกไปเนี่ย มันเป็นจุดที่ถูกต้องไหมชัดเจนไหมก็อยากให้เพื่อนๆลองศึกษา หาความรู้ตรงนี้เพื่อให้เราสามารถอยู่ในตลาดนะครับและสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม